แทนเลยกินเยอะๆแต่กำลังมัน นี่ค่ะ
พี่อยู่แล้ว เร็วผู้ใหญ่บอกว่ากินเถอะอย่าปฏิเสธผู้ใหญ่
แต่ปฏิเสธน้ำใจ
ปฏิเสธน้ำใจผู้ใหญ่มอบให้เออนั่นแหละ มารยาทดีมากอันดับหนึ่ง
เป็นในความเมือง
มาเร็วกล้องนี้ให้ด้วยได้จ้ะสัญญามาเร็ว มาเร็ว
เอา กินหมดแล้วก่อนแล้ว ทำตามองเพื่อนว่าอยากกินของ สองชิ้นแล้วพี่มัน
อันนี้คือใส่กระปุกใช่ไหมคะเป็นอ๋อถ้างั้นเอา
เป็นไงครับรสชาติของไอติมถั่วสไลด์นี่
อร่อยไหมพี่ตา
หวานมันค่ะ
หวานมันร้อนเลยอ่ะ
เคยเคยเคยทานมาก่อนไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ ลองเล่าถึงรสชาติหน่อยครับ
เหมือนเหมือนเหมือนขนมหวาน ปนกับไอติม
original ของเราค่ะห่อด้วยแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสด อันนี้เป็นสูตรของประจำตระกูลเลยค่ะแผ่นแป้งปอเปี๊ยะนี่ไม่เหมือน
กลิ่นของสาระแหน่แต่ผักชีเนี่ยมันจะไม่ออกกลิ่นผักชีนะคะ มันจะชูให้ชื่นใจอะค่ะ มันจะไม่เหม็นกลิ่นผักชีเลย
แสดงว่าอันนี้ไปเปิดตลาดที่ญี่ปุ่นได้
อ่าค่ะ
เพราะญี่ปุ่นเขาฮิต ผักชี
แล้วอันนี้มีกี่รสหรือว่า
อ่าไอติมไอนี่คือกะทิค่ะเป็ดกะทิค่ะ ยืนพื้นกะทิค่ะ
แล้วก็ห่อเหมือนปอเปี๊ยะ แล้วเวลาทานก็ถือทานเลยหรือว่าใส่กลวย
ใส่
เอาห่ออ่า
ละลายไหม
เอาเสิร์ฟ
ก็ละลาย
อืม
ค่ะ แบบนี้
มุนอะละมุนเพราะไอเนี้ย
เอาห่อแป้ง
เดี๋ยวตื่นเต้นนะ
หลบเร็ว
กินเหมือน
อันนี้มันใหญ่มากไหมคะ
เออ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยค่ะ คือเดิมเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะค่ะ เราไปเที่ยวไต้หวัน แล้วไปกินไอติมถั่วถั่วตัดของเขา แล้วก็เราก็คิดว่าบ้านเราเนี่ยมีวัตถุดิบหมดเลย อย่างว่ากะทิก็ถึงถึงกว่า แป้งเราก็หนานุ่มกว่าที่ว่าอากูทำมาค่ะ แล้วก็ถั่วตัดเราก็มาคิดค้นสูตรเองอะค่ะแล้วจนกลายมาเป็นไอติมถั่วสไลด์ของเราค่ะ
ครับ ครับ
เมนูอ่า original เลยอะค่ะไอติมถั่วสไลด์ original จะเป็นแผ่นแป้งปอเปี๊ยะสดห่อนะคะ ไอติมก็จะเป็นกะทิแล้วก็ทุเรียนหมอนทองค่ะ ความพิเศษเหรอคะ
ครับ
คิดว่าเป็นความ handmade ทุกอย่างที่เราทำเองหมดเลยค่ะ ไอติม handmade เราก็คิดสูตรขึ้นมาเอง เอาคือเราไม่ทำหวานมากค่ะ เอาอร่อยเราอร่อยเราแล้วทุกคนก็อร่อยค่ะค่ะณบ้านกะไหลก่อนถึงตลาดลองแลค่ะ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปเลยค่ะ
ครับ สามารถติดต่อไปออกงานอะไรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ มีออกงานอีเวนต์ได้ค่ะ หรือว่ารับออกนอกงานสถานที่งานแต่งงานเลี้ยงได้หมดเลยค่ะ
ครับ มีเพจอะไรให้ติดตามไหมครับ
มีเพจเพจติดตาม Facebook อ่าไอติมถั่วสไลด์เลยค่ะ ตามตัวเลยไอติมถั่วสไลด์ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาโดยตรงเลยค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า สี่ สอง สี่ ค่ะ